สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ส่องอาณาจักรหรูแอน ทองประสมที่ทุ่มทุนสร้างหลายสิบล้าน โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาตั้งแต่เด็ก จนขึ้นแท่นได้รับนามขนานว่าเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิง จนตอนนี้ประสบความสำเร็จไปอีกขั้นสำหรับผู้จัดคนดังอย่างแอน ทองประสม ที่ปัจจุบันนอกจากจะทำงานในวงการบันเทิงทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังแล้ว แอนยังผันตัวมาเอาดีด้านธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อีกด้วย เพราะล่าสุดแอน ทองประสมได้เปิดตัวแอน เพลส อพาร์ตเมนต์สุดหรูแนวโมเดิร์นย่านพัฒนาการ ซึ่งอพาร์ตเมนต์แห่งนี้สร้างบนเนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่ครึ่ง โดยเป็นการลงทุนสร้างราคากว่า สิบ ล้านกับแฟนหนุ่ม เอ ธินพันธ์ เอาเป็นว่าจะสวยและน่าอยู่ขนาดไหนนั้น ลองไปชมกันเลยค่ะ